ครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เอา ของอาจารย์สอนนะครับของตาสอนขึ้นแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีนกเข้าร่วมหรือเปล่าครับเอ้า เอ้ามีนกเข้าร่วมพอดีเลยครับผม มาติดตามครับผม ว่า วันนี้จะมีชื่อกับเขาไหมตัวนี้ผมยังไม่ได้ทันได้ตั้งชื่อเลยนะครับผม เดี๋ยวดูของอาจารย์สอนว่า จะมีชื่อกับเขาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ปะทะกันอย่างหนักแล้วครับ ตรงนี้มีนกหลิวนกหลิวเสียงเสียงเล็กนะครับ นกหลิวเสียงเล็กตัวหนึ่งนะครับผมผมไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นนกหลิวหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็คงต้องเก็บไว้ก่อนแล้วครับ ก็มาลุ้นครับ ลักษณะอย่างนี้ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ อของตาสอนจะเก็บแต้มได้ไหมครับ วันนี้ก็มากับ อาจารย์กอง วันหยุด พอดีครับผมอาจารย์กองสวัสดี ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ
ครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับวันนี้ มาโดนแล้วครับ ยังไม่ได้คุยเอาดูก่อนนะ
อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม
แต่ผมก็
ตอนนี้ก็บินไปหาอาจารย์กองอีกหนึ่งตัวแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้วครับผมแต้มนี้ ของอาจารย์สอนนะครับผม เดี๋ยวมันน่าจะมีแพ็ค
เรามาดูกันว่าอีกตัวจะร่วมไหม เรามาลุ้นแพ็คคู่กันนะคะ ยังไงเราก็มาดูลีลาของนกตาสอนกันยาวๆนะคะ ลุ้นกันไปยาวๆค่ะ
โอเคครับผม ตัวนี้ก็ คลิปนี้ก็คือ เป็น เป็นไม้แรกของ ของนก ต่อตัวใหม่ของผมนะครับที่ ตาสอนแบ่งแบ่งมาให้นะครับ ก็ถือว่ามีแต้มเลยครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีไหมครับผมแต่ก็ถ้ามีแต้มแรกนี่ก็สุดยอดแล้วครับผม เดี๋ยวจะเดี๋ยวคอยดูขุนพลใหม่ของผมนะครับเจ้า สุวรรณแล้วก็เจ้าเกาะเพชรนะครับส่วนตัวนี้ผมขอคิดดูก่อนว่าจะให้ชื่อเขาว่ายังไงนะครับผมแต่ก็คือ มาแล้วครับแต้มแรก ที่แรกนึกว่าจะไอ้นี่ ก็มีหมกซับอยู่นกตัวนี้มีหมกซับนะครับผม นกต่อนะครับ เดี๋ยวจะรีวิว เฉลยให้ดูนะครับผมว่าอะไรแต่ขอพูดก่อนว่า ตรงนี้หมายนี้นะครับมันมีนกหลิวเสียงเล็ก นกหลิวตันเสียงเล็กตัวหนึ่ง หมดแล้วหางไม่มีแล้วครับไม่มีสภาพแล้ว ก็ นกตัวนี้ก็คงต้องเก็บไว้ก่อน ว่าใช่นกหลิวเสียงเล็กหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาขอเช็คอีกทีนึงเช็คหมายอีกทีนึงว่านกหลิวยังอยู่ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวขอเอาออกก่อนครับผม โอเคครับผม นี่คือเฉลยของ อนก ที่เอามาจากตาสอนนะครับ ก็ หางไม่มีครับดิ้น หลุดพังเละเลย จับตะเกียบจับอะไรดูแล้วก็มันก็ห่างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่า แต่ยังไงก็ต้องขอเก็บไว้ก่อนครับ ตะเกียบผมว่าไม่เกี่ยวนะ ไอ้ทีๆนี่เป็นตัวเมียก็มี เพราะผมเคยผสมมาแล้วกับเสือหมานนะครับผม นี่ครับก็ ดูครับ นี่คือ แต่อาจารย์กวางฟันธงว่าเป็นนกตัวเมียแต่ผมว่ายัง ไม่น่าจะใช่นกตัวเมียนกตัวเมียอะไรจะดุขนาดนั้นนะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับนกก็สนับปีกก็สวยครับมี มีเอ่อ ไอ้ลายหีบหีบฉีกด้วยนะครับผมเนี่ยมีหลายเลยมีเยอะเลยครับเนี่ย ตัวนี้ผมเก็บตัวเล็กนกตัวนี้ตัวเล็กมาก ขอเก็บดูไว้ก่อนครับเผื่อได้นกมงคลนกหลิ่วตันเสียงเล็ก นกเสียงเล็กนี่เป็นนกที่ผมชื่นชอบในการทำนกต่อ แต่ถ้าเป็นเสียงใหญ่ผมก็ต้องเลี้ยงไว้ที่บ้านเฉยๆนะครับ เสียงใหญ่จะไม่ค่อยอยากจะเอาออกมาต่อนก ในความคิดผมก็คือนกป่านะ มันกลัวนะครับ นกเสียงเล็กนี่นกป่ามันจะวิ่งเข้าชนเลย เท่าๆที่ผมสังเกตดูนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์ครับอยากจะดูช่องผมแน่ๆให้กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ